ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างในคู่นี้ค่ะคุณกานต์ วิภากรนะคะภรรยายืนหนึ่งของคุณเสกโลโซค่ะกับคุณอีฟ
ค่ะ
แม็กซิมคุณผู้ชมค่ะได้ข่าวไหมว่าเขาเนี่ยไปขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
อา
มาดูซิว่ามันความคืบหน้าไปถึงไหนกันบ้างแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเคลียร์จบไป1คดีอีฟฟ้องหมิ่นประมาทพี่กานต์ผลคือศาลตัดสินจำคุกพี่กานต์เนี่ย5ปีปรับ
ค่ะ
200,000 บาทค่ะแต่เนื่องจากไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนศาลจึงให้รอลงอาญา2ปีค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะเลยถือโอกาสเปิดใจคุณอีฟหลังชนะแล้ว1คดีอีฟบอกเลยค่ะยังไม่จบง่ายๆเพราะว่ายังเหลือคดีระหว่างพี่กานต์ที่ค้างไว้ในศาลอีกถึง3คดีค่ะอีฟยอมรับนะคะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าผลการตัดสินคดีแรกนะจะมีโทษรุนแรงขนาดนี้ไม่ได้คิดสะใจอะไรมองเพียงว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นส่วนที่พี่เสกค่ะไลน์มายื่นข้อเสนอให้เงิน 500,000 เพื่อจบคดีอีฟไม่รับนะคะ
อืม
ใจจริงค่ะเธอไม่ได้อยากให้เรื่องบานปลายมากถึงขนาดนี้เพราะถ้าพี่กานต์นะยอมขอโทษตั้งแต่แรกนะเรื่องคงไม่มาถึงขั้นนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนเขาไลน์มาบอกขอแบบเหมือนอยากจะให้เรื่องจบอะค่ะให้ถอนคดีอะไรเงี้ย
ค่ะแต่อีฟก็บอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของ
อืม ใช่ค่ะอีฟก็บอกว่าก็คืออีฟก็บอกเขาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตอนที่แบบก่อนที่เราจะฟ้องด้วยก็คือบอกอีฟบอกถ้าเกิดอีฟฟ้องเนี่ยก็คือแบบพี่ห้ามมายุ่งนะเพราะว่าเป็นเรื่องของอีฟกับเขาคือเราก็บอกเขาว่าในคำท้ายฟ้องค่ะเราก็บอกว่าถ้าขอโทษคำเดียวก็คือจบอะไรเงี้ยแต่ณตอนนั้นเขาก็ไม่แล้วก็ไม่มีการไกล่เกลี่ยด้วยชนะก็เราก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็ดีใจค่ะ
คดีแรกผ่านไปเคลียร์จบนะคะแต่ว่าวันที่4สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะอีฟก็เตรียมไปขึ้นศาลฟ้องหมิ่นประมาทอีก1คดีกับคู่กรณีคนเดิมคนนี้ค่ะพี่กานต์ วิภากรนั่นแหละพร้อมกับบอกว่าชีวิตตอนนี้ไม่มีพี่เสกโลโซก็ happy ดีค่ะมีงานมีการทำแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้หัวใจยังว่างบอกเลยตอนนี้
อา
status โสดมากค่ะเธอบอกแบบนั้นนะจ๊ะ คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้ทุกคดีความเนี่ยจบกันแบบว่าดีๆแล้วกันเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังค้างอีก3คดีนะคะที่รอการตัดสินอยู่ก็ว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมายนะ
ค่ะ จ้ะ
คุณผู้ชม